สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money นะคะกับช่วงมั่งคั่งด้วยการวางแผนพบกันแบบนี้กับเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ วันนี้เราจะมาวางแผนให้กับคุณผู้ชมหนึ่งท่านนะคะที่เป็นคุณหมอฟัน อยากจะมี Passive Income เดือนละ หนึ่งแสน บาท แล้วก็มีเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ตอนอายุ ห้าสิบ ปีหรือว่า ห้าสิบห้า ปีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เขาต้องทำอย่างไรบ้างร่วมพูดคุยพร้อมกันนะคะกับนักวางแผนการเงินของเราค่ะ คุณนิพาพันธ์พูลเสถียรทรัพย์นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนินะคะ มาพบกันบ่อยๆเลยนะคะครั้งนี้เป็นแผนให้กับคุณหมอฟันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โปรไฟล์น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านนี้บอกว่าตอนนี้เป็นทันตแพทย์นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สารภาพโสดนะคะ แล้วก็วางแผนว่าคงไม่ได้แต่งงานหรือว่ามีลูกในอนาคตนะคะ โดยอาศัยอยู่ที่หอพักโรงพยาบาลไม่ต้องจ่ายค่าที่พัก แล้วก็รับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ค่ะ ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ตอนเกษียณก็ plan ว่าจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยเหมือนกัน โดยมีบ้านแล้วก็ที่ดินอยู่แล้วของคุณแม่ รายได้รวมของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนโดยประมาณนะคะ ส่วนรายจ่ายอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน การออมการลงทุนรวม สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็มีเงินเหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็สะสมไว้ในบัญชีฝากไม่ประจำค่ะ ส่วนการลงทุนเองแล้วก็สินทรัพย์ก็มีหลากหลายนะคะ ทั้งบ้านที่ให้เช่านะคะ รถยนต์เงินสดในบัญชีเงินฝากประจำนะคะ แล้วก็ฝากไม่ประจำด้วย มี แอล ที เอฟ มีประกันชีวิต มีคอนโดมิเนียมนะคะ ในส่วนของหนี้สินก็มีการผ่อนด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับ iPad นะคะ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบ้านแล้วก็คอนโดมิเนียมที่ยังผ่อนชำระอยู่นะคะ เป้าหมายการเงินเขียนมา สาม เป้าหมายด้วยกัน หนึ่ง ก็คืออยากมี Passive Income เดือนละ หนึ่งแสน บาท โดยเกษียณที่ ห้าสิบ ปี หรือว่าอาจจะเลทได้ถึง ห้าสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็จะกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็อยากจะผ่อนบ้านและคอนโดให้หมดตอนอายุ สี่สิบห้า ปีหรือเร็วกว่านั้น รวมถึงสุดท้ายอยากมีเป้าหมายก็คือสินทรัพย์รวม ห้าสิบ ล้านบาทตอนอายุ ห้าสิบ ปี คำถามคือจะจัดพอร์ตอย่างไรดี ควรลงทุนในหุ้นด้วยตัวเองหรือผ่านกองทุนรวมจะดีกว่ากัน แล้วก็เงินฝากในบัญชีประจำนะคะ เพื่อเกษียณหลังครบกำหนดแล้วเนี่ยควรนำไปต่อยอดอย่างไร เคสนี้เป็นไงคะคุณนี้คะ
ก็ต้องบอกว่าเคสนี้น่าสนใจในแง่ที่คุณหมอนะคะรายได้สูง
อือฮึ
นะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยพอไม่มีไม่ไม่มีภาระเรื่องผ่อนบ้านของตัวเอง
ค่ะ
นะคะค่าใช้จ่ายก็เลยยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ภาระที่ผ่อนเนี่ยก็คือผ่อนบ้านเพื่อให้เช่า
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะมีรายได้จากค่าเช่าบ้านมาช่วยในในในจุดนี้ด้วยถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ยเรามาดูงบการเงินส่วนบุคคลของคุณหมอก่อนนะคะก็เริ่มจากงบดุลส่วนบุคคลนะคะงบดุลส่วนบุคคลก็คือสินทรัพย์หักหนี้สินนะคะเหลือความมั่งคั่งสุทธิ
อืม ก็เป็นการลงทุน ได้เลยค่ะ อืม
คุณหมอเนี่ยมีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ประมาณ สามแสน บาทนะคะสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยสูงถึง
ค่ะ
หกจุดหก ล้านบาท
อื
นะคะก็เป็นมูลค่าของบ้านที่ให้เช่าอยู่นะคะแล้วก็มีกองทุนมีประกันชีวิตอยู่บ้าง
ม อือฮึ ค่ะ
สินทรัพย์เพื่อการใช้สอยนี่ก็ประมาณ สามแสน กว่าบาทก็จะเป็นมูลค่าปัจจุบันของรถยนต์
อืม
นะคะในขณะที่หนี้สินหนี้สินระยะสั้นถือว่าน้อยนะคะเพราะว่าเป็น
ค่ะ
iPad ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่ากังวลมากมีสินเอ่อมีหนี้สินระยะยาวอยู่ หกจุดสองแปด ล้านซึ่งก็คือมูลค่าของบ้าน
ค่ะ บ้าน
นะคะส่วนเพราะฉะนั้นสินทรัพย์รวมเนี่ยก็อยู่ หกจุดสองเก้า ล้านนะคะเมื่อหักกบลบหนี้กันก็มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาท
อืมถือว่าโอเคไหมคะ
นะคะ ถือว่าณจุดนี้
ในวัยยี่สิบเจ็ด ปี
เอ่อโอเคในแง่ที่ไปหนักตรงสินทรัพย์เพื่อการลงทุนซึ่งเป็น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 บ้านให้เช่านะคะบ้านก็เลยตามมาด้วยหนี้สินแต่ว่าบ้านนั้นน่ะก่อให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นหนี้สินที่มีเนี่ยถือว่าเป็นหนี้ดี
อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะเพราะว่าสามารถสร้างรายได้ได้
อือฮะ
ทีนี้เรามาดูงบการเงินส่วนบุคคลในอีกส่วนหนึ่งก็คืองบรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะคุณหมอมีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะทั้งเงินเดือน
ค่ะ
เงิน โอ ที
ค่ะ
นะคะจากพอร์ตจากค่าเช่าบ้าน
อืม
นะคะแล้วก็มีการหุ้นกับเพื่อนอีกนะคะเพราะฉะนั้นรายได้จากการทำงานเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านบาทก็คือเงินเดือนกับ
อืม
โอ ที
ต่อปี
ต่อปีนะคะรายได้จากสินทรัพย์เนี่ยประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น
ค่ะ
นะคะเบ็ดเสร็จรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ล้านบาทต่อปีนะคะ
อืม
ในขณะที่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท
ค่ะ
หนักไปที่เรื่องของค่าผ่อนบ้าน
อืม
นะคะ เอ่อรายได้ไอ้ค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ย สามแสน กว่าบาท
ค่ะ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะถือว่าควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีทีเดียวแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการออมและลงทุนที่เขาตั้งเป้ากันออกมาสม่ำเสมอนี่อีกปีละ
อืม
สามแสน บาท
ค่ะ
นะคะเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เลยยังมีเงินสดสุทธิอีกนะคะเหลือปีละ หกหมื่น บาทเพราะฉะนั้นความสามารถในการออมต่อปีอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาท
ค่ะ
คือที่ออมเป็นประจำอยู่แล้ว สามแสนแล้วก็เป็น
อ่าฮะ
net cash flow หรือเงินสดสุทธิเนี่ยอีก หกหมื่น
ก็คือเดือนละ ห้าพัน ที่เขาบอกไว้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเสร็จในความสามารถในการออมอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น คิดเป็น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะคะ
อืมถือว่าเยอะทีเดียว
ถือว่า ออมได้เก่งมากนะคะทีนี้เรามาดูเป้าหมายทางการเงินค่ะ
ค่ะ มาดูเป้าหมายแรกก่อนนะคะ
เป้าหมายแรกนะคะอยากมี passive income เดือนละ หนึ่งแสนบาทตอนอายุ
หนึ่งแสนบาท
ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีนะคะทีนี้เราก็มาดูกันเอ่อไม่แน่ใจว่า หนึ่งแสน เนี่ยแต่แต่เราด้วยหลักการเงินนะเนาะเราก็เป็น หนึ่งแสน บาทค่าเงินวันนี้ที่อยากได้
ค่ะบวกเงินเฟ้อ
บวกเงินเฟ้อไปถึงเมื่อตอนเกษียณแล้ว หนึ่งแสนที่ว่านั้นจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
อืม
หนึ่งแสน บาทต่อเดือนก็ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
นะคะเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ถ้าจะไปเกษียณที่ ห้าสิบ เนี่ยก็ เหลือระยะเวลาอีก ยี่สิบสาม ปีนะคะเพราะฉะนั้นเงิน
อืม
ที่มีค่าเงินล้านสองในอนาคตเนี่ยเท่ากับต้องมีเงินอยู่ประมาณ สองจุดเก้าหก ล้านบาท
สองเท่ากว่าเลย
ใช่
อืม
เกือบเกือบเออสองเท่ากว่าเกือบสามเท่าเนาะ
ก็คือเงินเฟ้อกินไป
ใช่นะคะทีนี้ถ้าอยากจะขยับเป็นห้าสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกษียณได้ที่ห้าสิบหรือห้าสิบห้าดีนะคะก็ปีละล้านสองเงินเฟ้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบแปดปีข้างหน้าก็เป็นประมาณต้องมีประมาณ
อือฮึ
สามจุดหก ล้าน
โอ้โห ยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ
นะคะ นี่คือผลของเงินเฟ้อนะคะ
แต่ว่าเขาก็จะมีเวลานานขึ้นในการลงทุน
ใช่ค่ะในการที่ลงทุนให้เงินมันออกดอกออกผลเนาะก็มาดูกันนะคะว่าทำเปรียบเทียบมาสองคอลัมน์นะคะว่าระหว่างที่เกษียณที่ห้าสิบกับที่ห้าสิบห้า
ค่ะ อือฮึ
ความเป็นไปได้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเรามาดูกันที่ห้าสิบก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าห้าสิบเนี่ยเอ่อเหลือระยะเวลาการลงทุนอีกยี่สิบสามปี
อือฮึ
นะคะสมมุติอายุขัยอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นณวันที่ต้องการเกษียณเนี่ยจะต้องมีเงินประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท
อืม
เงินลงทุนที่มีวันนี้ผ่านไปยี่สิบสามปีเนี่ยจะโตเป็น ยี่สิบสองจุดสี่ ล้าน
ถ้าลงทุนแบบเดิมไปเรื่อยๆ
ถ้าลงทุนแบบเดิมไปเรื่อยๆใช่
หมายถึงว่าออมเพิ่มปีละ สามแสนหก อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะขาดอยู่
ค่ะ
หกสิบห้าจุดหนึ่ง ล้าน
อืม
เออเมื่อกี้ต้องต้องแก้คุณเฟิร์นนิดนึงคือคือถ้ายังไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
แล้วเอาให้สินทรัพย์ปัจจุบันที่มีอยู่ถ้าให้มันออกดอกออกผลไปเรื่อยๆณวันเกษียณเนี่ยจะมีอยู่
ทำงาน
ยี่สิบสองจุดสี่
อ๋อ แปลว่าไม่ได้หมายถึงลงทุนเพิ่มด้วย
ยังยังไม่ได้ลงทุนเพิ่มอ่ะเราจะมาดูกันว่าเขาต้องลงทุนเพิ่มต่อเดือนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ค้นพบว่าถ้าอยากจะเกษียณตอนห้าสิบเนี่ยต้องลงทุนเพิ่มต่อเดือน หกหมื่นแปดพัน
อื
กว่าบาท
ม
นะคะหรืออันนี้คือให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มเงินออมปีละ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์แล้วออมเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ออมเดือนละ
อือฮึ
ห้าหมื่น
ค่ะ
ก็ปีละ หกแสน แล้วก็ปีหน้าก็เพิ่มการลงทุนไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าห้าสิบปีเนี่ยค่อนข้างจะ
อือฮึ
challenge มากเพราะว่าตอนนี้ความสามารถในการออมอยู่ที่ปีละ สามแสนหกหมื่น
ใช่ค่ะ
ถ้าจะออมแบบเพิ่มไปปี
ปีละหกแสน
อ่าก็ปีละ หกแสน ก็ยังขาดอยู่นะคะก็เลยลองขยับไปเป็นที่ห้าสิบห้า
อืม ค่ะ
ห้าสิบห้าเนี่ยก็ถ้าออมต่อเดือนเท่าๆกันแล้วได้อัตราผลตอบแทนคาดหวังที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออมอยู่ที่เดือนละ สี่หมื่นสองพัน บาท
อืม
นะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปปีละสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยก็จะออมอยู่ที่ตกเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท
ก็เท่ากับที่เขาสามารถมีตอนนี้ได้
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้เคียงที่สุดก็คือที่ห้าสิบห้าปีณ assumption assumption ปัจจุบันเพราะในเคสบอกมาว่าอาจจะมีรายได้เพิ่มจากร้านซึ่งถ้าขยับขยายเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะออมได้มากขึ้นแต่ความสามารถในการออมตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณปีละ
อืม ค่ะ อืม
สามแสนหกหมื่น
ค่ะ
นะคะก็
ก็สอดคล้องกับเป้าหมายนี้
ก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายนี้
อืมนั่นคือเป้าหมายแรกทำได้แน่นอน
นะคะ
แต่ว่าต้องเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปี
ใช่ค่ะ
ออมเดือนละ สองหมื่นเก้าพัน โดยประมาณ แล้วก็เพิ่มขึ้นปีละ สี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะเป้าหมายถัดไปก็คือผ่อนบ้านและคอนโดหมดตอนอายุ
นะคะ ค่ะ
สี่สิบห้า ปีหรือเร็วกว่านั้นในเคสนี้จะนำยังยังไม่ได้
อืม
ในการวิเคราะห์งบกระแสเงินสดนะคะยังไม่ได้นำค่าใช้จ่ายในการผ่อนคอนโด
ค่ะ
มารวมเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งผ่อนดาวเสร็จแล้วยังไม่ได้โอน
อื ม
นะคะก็เลยมาลองคำนวณว่าเอ๊ะถ้ารวมภาระผ่อนคอนโดเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะกระทบกับสภาพคล่องหรือ cash flow อย่างไรนะคะ
อืม
อาอยากจะผ่อนให้หมดตอน สี่สิบห้า วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ก็เหลือระยะเวลาการผ่อนอีก สิบแปด ปี
ค่ะ
นะคะ บ้าน หก ล้านเนี่ยถ้าผ่อนด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะคะค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะต้องผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
ค่ะ
นะคะในขณะที่คอนโด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านอันนี้คือสมมติกู้แล้วโอนแล้วนะมีภาระต้องผ่อนเนี่ยก็ต้องผ่อนต่อเดือนอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ
อือฮึ
นะคะรวมเป็นเงินที่ต้องผ่อนบ้านและคอนโดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน บาทเอ๊ะ หกหมื่นสองพัน
สูง
บาท
ค่ะ
นะคะปัจจุบันเนี่ยเขาผ่อนแล้วเขาโปะอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผ่อนบ้านต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย
อืม
แล้วก็คุณหมอกะว่าจะเอาคอนโดปล่อยเช่า ให้ได้รายได้ประมาณเดือนละหมื่นก็
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถมาช่วยในการผ่อนคอนโดได้นะคะเพราะฉะนั้นเงินที่การออกมาสำหรับการผ่อนบ้านและคอนโดเนี่ย
มาโปะ ค่ะ
สองก้อนรวมกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย
อื
แปลว่าจะต้องผ่อนเพิ่มอีกประมาณ
ม
สามพันแปดร้อย กว่าบาท
ก็ทำตามเป้าได้เลย
ก็น่าจะทำตามเป้าได้ก็คือสามารถผ่อนให้ได้นะคะ ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน นะคะแล้วก็จะสามารถผ่อนหมดตอน
อืม อายุสี่สิบห้าปี
อายุสี่สิบห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นก็อีกประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่พัน ซึ่งตรง สามถึงสี่พัน เนี่ย
ไม่น่ายาก
ถ้าไป adjust ตรงค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจจะมี โอ ที เพิ่มหรือเพิ่มรายได้เพิ่มอีกนิดหน่อยก็เป็นไปได้ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณหมอ
อืม ค่ะ
นะคะ
เป้าหมาย สองพัน แล้ว
ผ่านแล้วนะคะ
มาดูเป้าหมายสุดท้ายกันบ้างค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายมีเงินห้าสิบล้านบาทตอนห้าสิบนะคะเราก็มาดูกันว่า
อือหือ
ตอนห้าสิบเนี่ยสินทรัพย์ปัจจุบันของคุณหมอตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกจุดหก ล้านใช่ไหมคะผ่านไป
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีเนี่ยจะโตเป็น ยี่สิบสองจุดสี่ ล้านเมื่อกี้ที่เราคุยกันสินทรัพย์เดิมนะคะณห้าสิบเนี่ยอยากมีห้าสิบล้านเพราะฉะนั้นแปลว่าถึงตอนนั้นเนี่ยก็ยังขาดอยู่ประมาณ
อืมอันนี้คือสินทรัพย์เดิม
ยี่สิบเจ็ดจุดหก
อือหือ
ล้าน แล้วก็ดูกันว่าจะเก็บยังไง ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านนะคะสมมติว่าที่อัตราผลตอบแทนคาดหวังที่
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะมีระยะเวลาการลงทุน
อืม
ยี่สิบสาม ปีนะคะคุณหมอต้องเก็บต่อเดือนประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าบาท
อืม
นะคะหรือถ้าเก็บเท่าๆกันเอาเก็บเท่าๆกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ถ้าค่อยๆเก็บแล้วเพิ่มไปปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท
ในปีแรก
ในปีแรกแล้วก็เพิ่มไป ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะทีเนี้ยเราจะเห็นว่าเงินที่เขาต้องเก็บเพื่อให้ได้มีสินทรัพย์ห้าสิบล้านเนี่ยมันก็คือเป้าเดียวกับเป้าเกษียณ
ค่ะ เป้าแรกเลย
ใช่
Passive Income เดือนละแสน
ใช่เพราะว่าเขาพูดถึงสินทรัพย์รวม
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพอมีสินทรัพย์รวมแล้วสินทรัพย์รวมเนี่ยสามารถ generate ใช่เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเงินที่ต้องออมและลงทุนเพื่อให้มีสินทรัพย์ห้าสิบล้านเนี่ย
จะสร้าง Passive
มันน้อยกว่าเป้าที่ต้องเก็บเพื่อเกษียณ
อืม
อ่าดังนั้นพอเก็บเพื่อเกษียณอายุไปเรื่อยๆอะค่ะ
ก็จะได้เอง
ก็จะได้เอง
อือฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ล้อกับเป้าแรกถ้าทำเป้าแรกได้เป้านี้ก็จะมี
ค่ะ อืม
นะคะ
ได้ค่ะเวลางวดเข้ามาแล้วคุณนิขาเรามาดูกันว่า
เพราะฉะนั้น
สิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าเขาต้องทำให้ได้ เขาลงทุนในอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆคำแนะนำเขานะคะเขาบอกว่าถามว่าเขาจะลงในหุ้นหรือว่าจากกองทุนดีดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยยังลงทุนใน
ใช่ใช่ค่ะ
แอล ที เอฟ น้อยมาก
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ไม่ได้ลงทุนเลยนะคะเพราะฉะนั้นสไตล์นักวางแผนการเงินแบบเราสิทธิประโยชน์ทางภาษีย่อมมาก่อน
ค่ะ ใช้คุ้ม
ใช้ให้คุ้มนะคะก็อยากจะแนะนำให้เขาไปลงทุนในสิทธิ์
อือฮึ
สิ่งที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะประกันชีวิตก็ยังไม่เต็ม
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ครบสิทธิ์นะคะก็ให้พิจารณา
อือฮึ
option แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นให้เต็มสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วก็เอาเงินค่าภาษีที่ประหยัดได้เนี่ยค่ะมา reinvest
มาลงทุนเพิ่ม ลงทุนต่อ
ใช่มันก็จะได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเต็มสิทธิ์แล้วเนื่องจากว่าออมเก่งมากและยังมีส่วนที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะสนใจก็อาจจะอยากแนะนำให้ลองเปิดพอร์ตลงทุนในหุ้นเองก็ได้
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอก็เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาในหุ้นอยู่เพื่อจะได้มีประสบการณ์แล้วเปรียบเทียบ
อืม
performance กัน
ค่ะ
ว่าระหว่างที่ให้กองทุนซึ่งมีผู้จัดการกองทุนบริหารจัดการกับการที่เราดูแลเองนะคะแต่ว่าที่จะมาลงทุนเองเนี่ยมันก็ต้องเป็นเงินที่เหลือส่วนเกินแล้วจริงๆแล้วก็จะเกิดกับใช่
กับดูแลเอง อืมเป็นเงินเย็นๆ และที่เขาบอกว่าตอนนี้พอร์ตส่วนใหญ่เขาอยู่ที่อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ควรจัดพอร์ตใหม่ยังไงหรือเปล่าคะ
ก็อสังหาบ้านที่เช่าอยู่ก็สร้างรายได้ก็ไม่เป็นไรตัวคอนโดเนี่ยผ่อนดาวน์มาหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ถ้าหาคนเช่าได้ก็น่าจะโอเคอยู่เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือค่ะความสามารถในการออมที่
ค่ะ
สามแสนหกหมื่น ที่ว่า additional ของเขาเนี่ยก็น่าจะเอามาเริ่มลงทุนในกองทุน
อืม
รวมต่างๆอะค่ะเพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะแล้วก็คำแนะนำคืออยากเปิดพอร์ตหุ้นก็ลองเปิดดู
อือหือ ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะใช่จะได้มีไอเดียนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอมีรายได้เยอะนะคะแล้วก็ออมเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายแต่ละอันน่ะมันเป็นไปได้ง่าย
จะได้เรียนรู้ไปเลย อือหือ ค่ะ
สามารถบรรลุเป้าได้นะคะก็เหลือแค่หาความรู้เพิ่มเติมเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วก็มีการกระจายออกไปที่สินทรัพย์อื่นมากขึ้น
อืม ค่ะสุดท้ายคือเงินฝากในบัญชีฝากประจำเพื่อเกษียณถ้าครบกำหนดแล้ว
นะคะ
สองปีที่เขาฝากเอาไว้เอาไปทำอะไรต่อดีคะ
ค่ะ เอ่ออันนี้ก็อยากจะจริงๆก็ยังยืนยันนะคะคือคือไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้ลองคำนวณเรื่องวางแผนภาษีให้ให้คุณหมอนะคะว่าเอ่อด้วยรายได้เท่านี้เนี่ยภาษีที่ต้องจ่ายต้องซื้อเท่าไหร่เพราะว่า
อืม ค่ะ
ไม่เห็นเรื่องของ Provident Fund หรือว่าเรื่องกบขที่ให้ข้อมูลมานะคะก็คือถ้าไม่มีตรงนี้ก็อยากจะให้เอาไปลงใน
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ
แอล ที เอฟ
อาร์เอ็มเอฟ
ไอ เอ็มเอฟเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นหลักเลย
เป็นการวางแผนเกษียณ มีหลายสินทรัพย์ทีเดียวเราควรเลือกอะไรคะ
ใช่
หุ้นตราสารหนี้ทองคำอสังหา
อ๋อของของของอายุยังน้อยนี่น่าจะลองที่หุ้นไปเลยนะคะเพราะว่ายี่สิบเจ็ด
หุ้น ค่ะ
เอง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เก็บไปถึง ห้าสิบ ยี่สิบสาม ปีแน่
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ทุกคนมีความฝัน คุณหมอท่านนี้ก็มีความฝันเหมือนกันนะคะ ว่าอยากจะมีเงิน ห้าสิบ ล้านตอน ห้าสิบ ปี แล้วก็มี passive income เดือนละ หนึ่งแสน บาททำได้นะคะ ในอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะแต่ว่าต้องลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อยๆนะคะก็คือเดือนละ สามหมื่น บาทนะคะลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คือการลงทุนในหุ้นนะคะจะลงทุนผ่านกองทุนรวมหรือว่าจะลองลงทุนด้วยตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะในมุมมองของนักวางแผนการเงินนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องลงทุนเพิ่มด้วยนะคะปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อตอบเป้าหมายได้ส่วนเรื่องของบ้านเองก็สามารถผ่อนได้หมดก่อนอายุ สี่สิบห้า แน่นอนถ้ามีการผ่อนเพิ่มไปเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะคะนี่คือมุมมองที่น่าสนใจเผื่อใครอยากนำประเด็นเหล่านี้ไปใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคุณนิภาพันธ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูลเสถียรทรัพย์นะคะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครอยากวางแผนการเงินแบบนี้ส่งเคสของคุณเข้ามาได้นะคะทุกเคสมีคำตอบอย่างแน่นอนนะคะข้อมูลที่ต้องการสองส่วนด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอายุอาชีพรายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินนะคะหรือว่าเรื่องของการลงทุนของคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแชร์มานะคะแล้วก็ส่วนที่สองเป้าหมายทางการเงินค่ะเขียนมาให้ละเอียดนะคะว่าเป้าหมายอะไรต้องการใช้เงินมากน้อยแค่ไหนภายในระยะเวลากี่ปีนะคะจะได้สามารถตอบได้ตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการด้วยส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะศิรัทยา at set dot or dot th นะคะแล้วก็รอติดตามได้กับ Smart Money มั่งคั่งด้วยการวางแผนในทุกๆวันพุธค่ะส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Smart Planning กันต่อค่ะ